สวัสดีครับ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ สงกรานต์ประเทศไทย เทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่ชาวโลกต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดี และหลายประเทศในอาเซียนก็ได้มีการจัดเทศกาลเช่นเดียวกันกับประเทศไทย และทุกประเทศก็ยังให้เกียรติประเทศไทย ด้วยการใช้ชื่อว่าสงกรานต์เช่นเดียวกันกับประเทศไทยของเรา ส่วนของประเทศเพื่อนบ้านอย่างเขมรนั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าต่างประเทศเขาไม่รู้จัก จนเกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะไม่ใช่จุดมุ่งหมายที่ชาวต่างชาติจะไปเที่ยวสงกรานต์ที่ประเทศเขมรแต่อย่างใด นอกจากจะมีการจัดประเพณีสงกรานต์ในประเทศของอาเซียนหลายประเทศแล้ว ชาวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกา ต่างก็พากันมุ่งหน้าตรงมาที่ประเทศไทย เพื่อที่ต้องการจะมาเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์อันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยในสักครั้งหนึ่งของชีวิต ซึ่งเรื่องนี้ถึงกับทำให้เขมรมีงอน เพราะทำอะไรก็ตามไทยอยู่ตลอดเวลา ส่วนประเทศลาวก็บ่นน้อยใจไม่แพ้กัน ว่าประเทศลาวนั้นเป็นแค่ทางผ่าน ให้คนจีนเดินทางผ่านเข้ามายังประเทศไทย เพื่อมาเฉลิมฉลองงานประเพณีสงกรานต์อันยิ่งใหญ่ที่ประเทศไทย แทนงานปีใหม่ลาวที่ถูกเมิน ไม่มีใครสนใจที่จะมาเที่ยว เพราะหลังจากที่มีประเด็นดราม่าที่คนจีนขับรถนอนส่วนตัวเข้ามาจอดอยู่ตามถนนแถวหลวงพระบาง จนมีกระแสดราม่าจากชาวบ้าน ว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในการจราจร จนต้องการอยากจะให้คนจีนพวกนั้นได้ออกจากหลวงพระบางไป จนตอนนี้ก็ผ่านมาร่วมสัปดาห์กว่า ก็ได้มีรายงานอีกครั้งว่า ขณะนี้ขบวนรถของชาวจีนพวกนั้น ได้ทยอยเดินทางเข้ามายังประเทศไทย เพื่อมาท่องเที่ยวในประเพณีสงกรานต์จนเกิดทำให้ชาวลาวเสียดายที่ทำให้เกิดกระแสดราม่าในครั้งนั้นทำให้คนจีนหนีออกจากลาวมาจนหมด ทั้งที่ทางการก็เตรียมการจัดงานประเพณีปีใหม่ของลาวอย่างยิ่งใหญ่ถึง 10 วัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะรั้งชาวจีนพวกนั้นได้สำหรับงานเทศกาลสงกรานต์ของไทยก็เริ่มคึกคักขึ้นมาแล้วที่ถนนข้าวสารตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ ประชาชนและชาวต่างชาติก็เริ่มเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ด้วยเพราะความที่อากาศร้อนจัดในช่วงกลางวัน ชาวต่างชาติทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทวีปไหน ต่างก็หลั่งไหล ที่ต้องการจะมาเล่นประเพณีสงกรานต์อันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยแทบทั้งสิ้น เดี๋ยวลองมาฟังความคิดความเห็นของคนไทยดูนะครับ ว่าจะมีความคิดความเห็นกันอย่างไร ความคิดเห็นแรกบอกว่า ขอบคุณรถไฟไทยลาวจีน ที่ขนคนจีนมาเที่ยวที่ไทยนะ ปีนี้สงกรานต์ที่ไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก มากกว่าหลายปีที่ผ่านมา ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ตลอดมาปีใหม่ลาว ชาติที่เคยเข้าไปเที่ยวมากที่สุด เป็นแสนคนก็คือคนไทย เพราะมันเป็นวันหยุดยาวของคนไทย คนไทยเลยชอบที่จะข้ามไปลาว แต่ปีนี้เพราะเหตุขัดข้อง คนไทยหลายกลุ่มเลยงดที่จะไป ผมด้วยคนหนึ่งละที่เคยข้ามไปลาวปีนี้งด ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า งานบริการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติไทยถนัดมาก ปฏิบัติกับนักท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ จนเป็นที่ประทับใจ เป็นที่กล่าวขานชื่นชมไปทั่วโลก ไทยแลนด์ยินดีต้อนรับ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ดีใจแทนคนลาวด้วยนะ ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินผ่านประเทศลาวเป็นจำนวนมาก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าขอบคุณขแมร์ที่ปลูกฝังให้คนทั่วโลกได้เห็นวัฒนธรรมของประเทศไทยยิ่งพยายามเคลมมากเท่าไหร่คนที่ปกป้องจะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นความคิดเห็นต่อมาบอกว่าตั้งแต่จำความได้คำว่าสงกรานต์ก็ได้ยินมาตลอดตอนนี้55ขวบแล้วปู่ย่าตายายก็ได้เล่าถึงอดีตของท่านมาให้เรารับรู้สุขสันต์วันสงกรานต์ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าขอบคุณทุกประเทศที่หลงใหลวัฒนธรรมไทยยังไงก็มาเที่ยวที่ไทยกันอีกนะครับขอบคุณครับความคิดเห็นต่อมาบอกว่ามีหลายเหตุผลที่ไม่ควรไปกัมพูชา 1. เป็นประเทศของการหลอกลวงนักท่องเที่ยว 2. ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวมีแค่นครวัดและสถานที่เที่ยวไม่ดูแลรักษาสกปรกขยะเต็มไปหมด 3. ผู้คนโง่เขลาไร้มารยาทไร้จริยธรรมไร้การศึกษาทั้งความคิดและทางมนุษยธรรม 4. ไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเองพยายามก๊อปไทยจนดูไม่มีอะไรเป็นของตัวเองไม่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับวัฒนธรรมของตนเองได้ 5. ร้านอาหารต้องใช้อาหารไทยในการขับเคลื่อนก๊อปเมนูหรือใช้คำว่าไทยลูกค้าถึงยอมเข้า 6. การคมนาคมแย่ไปไหนมาไหนก็ลำบากเหตุผลที่ไปเที่ยวกัมพูชาไม่เจอเลยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าถึงจะเปลี่ยนชื่อหรือเคลมว่าเป็นต้นตำรับยังไงแต่ทั่วโลกเขาก็รู้เขาดูออกว่าที่ไทยคือที่หนึ่งยืนหนึ่งและไม่เคยเคลมว่าต้องคือต้นตำรับแต่เราให้เกียรติต้นตำรับอย่างอินเดียมากกว่าสวัสดีปีใหม่ไทยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าอย่าถามเรื่องมารยาทกับคนเขมรเลยครับแม้แต่ผู้นำเขมรเขาเองยังเคยบอกว่าการยุแยงตะแคงรั่วเป็นวัฒนธรรมของเขมรความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสงกรานต์ไทยจะเป็นสากลที่คนทั่วโลกร่วมเฉลิมฉลองทั่วโลกความคิดเห็นต่อมาบอกว่าประเพณีไทยเน้นส่งความสุขให้ผู้คนไม่เกี่ยวกับเชื้อชาติศาสนาเรายินดีต้อนรับทุกประเทศให้มาสนุกด้วยกันเขมรก็จัดสงกรานต์ได้ให้นักท่องเที่ยวเขาเป็นคนเลือกเองเที่ยวที่ไหนมีความสุขเขาก็ไปที่นั่นแหละความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสวัสดีวันสงกรานต์ขอบคุณเขมรที่ทำให้คนไทยรักและลุกขึ้นมาปกป้องศิลปวัฒนธรรมของชาติทำให้ต่างชาติหันมาสนใจวัฒนธรรมไทยมากขึ้นทำให้คนไทยรักและสามัคคีกันอีกทั้งทำให้หลายประเทศในอาเซียนหันมาช่วยไทยปกป้องศิลปวัฒนธรรมของเราด้วยเขมรยิ่งเคลมไทยก็ยิ่งดังความคิดเห็นต่อมาบอกว่าทั่วทั้งประเทศไทยมีสงกรานต์หลากหลายบรรยากาศให้เลือกไม่จำเป็นต้องข้ามไปเล่นที่เขมรความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสงกรานต์ไทยยิ่งใหญ่ดังไกลไปทั่วโลกเราภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกชาติทุกประเทศที่มาเที่ยวสงกรานต์ในไทยและเราขอขอบคุณที่หลายๆประเทศได้ให้เกียรติประเทศไทยจัดงานเทศกาลสงกรานต์ในประเทศของท่านขอบคุณมากๆครับความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสงกรานต์หาดใหญ่สงขลาข้าวสารเชียงใหม่กรุงเทพคึกคักสุดๆเอาให้กระหึ่มไปทั่วจักรวาลเลยเอาให้พวกทาสมันอิจฉาอกแตกตายไปเลยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสงกรานต์จะไม่ใช่แค่ของไทยเท่านั้นอนาคตสงกรานต์จะเป็นประเพณีของชาวโลกแบบมวยไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า หลายประเทศจัดงานสงกรานต์อย่างไทย เช่นจีนฮ่องกง รวมทั้งเขมรด้วย เพราะเปลี่ยนชื่อจากโจรชนำทเมยที่ไม่มีใครรู้จักมาเป็นสงกรานต์ต่อให้เขมรจัดใหญ่แค่ไหน ชาวโลกก็เข้าใจว่า อ๋อ จัดสงกรานต์ปีใหม่ของไทยเหมือนที่ฮ่องกง จีน เป็นต้น ก็เหมือนที่ไทยจัดตรุษจีน เขาก็รู้ว่าเป็นประเพณีจีน ปีใหม่จีน ก็เหมือนไทยมีการจัดงานคริสต์มาส ทุกประเทศก็รู้ว่าไม่ใช่ประเพณีไทย แต่จัดในประเทศไทย ดีมากเลยที่เขมรเปลี่ยนชื่อมาเป็นสงกรานต์ประเทศอื่นๆจะได้รู้ว่า อ๋อ เขมรจัดฉลองปีใหม่ไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเขมรควรไปพัฒนาประเทศให้มันทันสมัย ให้เหมือนไทยก่อน แล้วค่อยๆส่งเสริมวัฒนธรรมของเขมรไม่ใช่คิดลัดเคลมว่าวัฒนธรรมไทยเป็นของเขมรต้องย้อนหลังกลับไปดูความก้าวหน้า จากตั้งแต่ปี 2506 เป็นต้นมาว่าไทยมีการพัฒนาอย่างไร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า พรุ่งนี้เขมรประกาศเกทับไทย ผ่านแดนเข้าประเทศฟรี มีปืนฉีดน้ำแจกฟรี มีรถรับส่งถึงชายแดน มีอาหาร3มื้อ ใครจะพักก็พักฟรี โรงแรม5ดาวครึ่ง ตื่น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  ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า รู้สึกจะได้ยินเสียงเปรตมาจากข้างบ้าน ร้องโหยหวน จนคอจะแตกชาวโลกก็ไม่ได้ยิน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเขมรอุตส่าห์เปลี่ยนชื่อมาเป็นสงกรานต์แล้วทะลึ่งมาจัดวันเดียวกันอีก คนมันอิจฉาริษยา พระเจ้าไม่เข้าข้าง แล้งจัดน้ำแทบไม่มีกินมีอาบ เวรกรรมจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเขมรเดินเกมผิด ไม่มีใครไป สงกรานต์บนโลกใบนี้คือที่ไทยมีความสุขสนุกสนานที่เดียวบนโลกใบนี้เท่านั้น ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณกัมพูชาที่เปลี่ยนชื่อจากโจรขนมทะเมยมาเป็นสงกรานต์ให้เหมือนกับไทย เท่ากับยิ่งช่วยโปรโมทให้กับประเทศไทย นายพลาดแล้วอย่างมหันต์เพราะขาดการวิเคราะห์และศึกษาข้อมูลว่าสงกรานต์ประเทศไทยคำนี้มันติดอยู่ในหูของชาวโลกมาตั้งหลายสิบปีแล้ว ขอบใจจริงๆ และนี่ก็คือประเด็นและคอมเมนต์ที่เราได้นำมาเสนอในบางช่วงบางตอนให้ได้รับชมรับฟังกัน จบคลิปนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์และช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานและทางช่องของเรา สวัสดีครับ